สวัสดีครับ พบกับ Citibank Indian Motorcycle Thailand อีกครั้งครับ ตรงหน้าผมนี่คือ Scout Classic นะครับ จุดเด่นของ Scout Classic มีอะไรบ้าง เดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับ ในส่วนของด้านหน้าของ Scout Classic เนี่ยมาพร้อมล้อซี่ลวดนะครับ สีเงิน ทั้งหน้าและหลังขนาด 16 นิ้วครับ ขยับมาที่บังโคลนจะเป็นบังโคลนทรงยาวทั้งหน้าและหลังครับ คงความคลาสสิกจากรุ่นสู่รุ่นครับ ขยับมาที่ไฟด้านหน้านะครับ จะเป็นไฟทรงหัวกระสุน เป็นทรงวินเทจเลยพร้อมระบบ LED แล้วก็ไฟเลี้ยวด้านข้างก็จะมาพร้อมกับระบบ LED แล้วก็ ตัวเรือนของไฟเลี้ยวจะเป็นโครเมียมครับ ขยับมาที่ในส่วนของแฮนด์ครับ อันนี้จะเป็นทรง Reduce Risk ก็คือแบบนั่งสบายนั่งหลังตรงเลย และ ความพิเศษของตัวนี้คือจะเป็นตัวเดียวนะครับที่ใช้กระจกโครเมียม ขยับมาที่ในส่วนของถังนะครับ แล้วก็โลโก้จะเป็นรุ่นเดียวที่ใช้โลโก้แบบดั้งเดิม คงความเป็น Scout จากรุ่นสู่รุ่นครับ ขยับมาที่เครื่องตัวเครื่องจะเป็น ในส่วนของรหัส Speed Plus 1250 ครับ มาพร้อมกับหัวเครื่องโครเมียมและท่อทรง2ออก1แบบโครเมียม ในส่วนของเบาะครับจะเป็นทรง solo seat ครับ แล้วก็ในส่วนของโช้คจะเป็นโช้คหลังแบบคู่นะครับ สามารถปรับแข็งอ่อนได้ ในส่วนของไฟท้ายและไฟเลี้ยวครับ จะเป็นรุ่นเดียวที่ไฟเบรกและไฟเลี้ยวแยกจากกันคงความคลาสสิกของความเป็น Indian Scout ครับ ตรงหน้าผมตอนนี้คือ Scout Bobber Limited Plus Tech ครับ จุดเด่นของรุ่นนี้นะครับหลักๆนะไปที่ล้อหน้าก่อนเลยจะเป็นล้อขนาด 16 นิ้วเป็นล้อแม็กไม่ใช้ยางในนะครับ แล้วก็ขยับขึ้นมาอีกนิดนึงจะเป็นบังโคลนทรงสั้นทั้งหน้าและหลังนะครับ ก็ให้ความเป็น bobber ในสไตล์อเมริกันพันธุ์แท้ครับ ขยับขึ้นมาอีกนิดนึงครับ ในส่วนของไฟหน้าจะมีหัว nozzle นะครับ พร้อมไฟ LED นะครับ ขึ้นมาอีกนิดนึงในส่วนของแฮนด์อันนี้จะเป็นแฮนด์ทรง moto style bar และพร้อมกระจกปลายแฮนด์นะครับ ขยับมาที่ในส่วนของโลโก้ก็จะเป็นจุดเด่นของ Indian Scout Bobber เลย ในส่วนของเครื่องยนต์ก็ยังเป็น Speed Plus 1250 เหมือนเดิม แต่ตัวนี้จะเน้นเข้มดุดันนะครับ จากหัวเครื่องตัวนี้จะเป็นสีดำด้านแบบอารมณ์เหมือนpowder coat แล้วก็เป็นสีแบบเหมือนยิงทรายนะครับ ไล่มาที่เบาะครับก็จะเป็นทรง solo seat และในส่วนของโช้คครับจะเป็นโช้คคู่สามารถปรับแข็งอ่อนได้ มาในส่วนของไฟท้ายก็จะเป็นเลี้ยวรีเบรกในตัว โดยในตัวนี้นะครับก็อุปกรณ์พื้นฐานก็จะมี ระบบเบรก ABS Traction Control โหมดการขับขี่ แล้วก็หน้าจอแบบ Touch Screen แล้วก็กุญแจแบบ Keyless ครับผม Sport Scout ครับ จุดเด่นของ Sport Scout มีอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง ในส่วนของด้านหน้านะครับ Sport Scout เนี่ยล้อหน้าจะขนาด 19 นิ้วนะครับ มาพร้อมบังโคลนสั้นทั้งหน้าและหลังเหมือนกัน แล้วก็ขยับขึ้นมาตัวนี้จะพิเศษหน่อยก็จะมีเหมือน mini fairing นะครับ ใส่มาให้เลยพร้อมไฟหน้าแบบ LED ครับ แล้วก็ในส่วนของ riser ตัวนี้จะมีติดมาให้เลยขนาด 6 นิ้ว พร้อมกระจกปลายแฮนด์สองข้างนะครับ ขยับมาที่โลโก้ครับ ตัวนี้ก็จะเน้นดำดุเหมือนเดิม และก็ในส่วนของเครื่องยนต์ครับ Speed Plus 1250 เหมือนเดิม เน้นสีดำมาที่ท่อครับ ท่อจะเป็นทรง 2 ออก 1 สีดำเหมือนกัน ขยับมาที่เบาะครับ ตัวนี้เป็นเบาะทรง solo seat เบาะเดี่ยวนั่นแหละ แต่ว่าตัวนี้จะ เท่หน่อยตรงที่มีเหมือนด้านท้ายจะมีเหมือนเป็นตูด cafe racer เล็กๆครับ ซึ่งตัวนี้เบาะจะนั่งได้เต็มก้นมากกว่าเดิมนะครับ แล้วก็ในส่วนของโช้คหลังก็จะเป็นโช้คคู่เหมือนเดิมครับ แล้วก็ขยับมาที่ด้านท้ายครับ ตัวนี้จะเป็นบังโคลนทรงสั้นมาพร้อมกับไฟท้ายนะครับ เลี้ยวรีเบรกในตัว ในส่วนของล้อหลังก็จะเป็นขนาด 16 นิ้วครับ อุปกรณ์พื้นฐาน ABS มีมาให้ครับ Traction Control มีมาให้ โหมดการขับขี่มีมาให้ครับ แล้วก็กุญแจแบบ keyless หน้าจอแบบสัมผัส และนี่คือทั้งหมดของ Sport Scout ครับ และมาถึงจุดสูงสุดของ Scout ครับ นั่นคือ 101 Scout อยู่ตรงหน้าผมแล้ว คันนี้มีจุดเด่นอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังครับ ในส่วนของชุดหน้าของเจ้า 101 Scout เนี่ยหลักๆ ก็คือล้อหน้าขนาด 19 นิ้วครับ แล้วก็ล้อลายแบบพิเศษมาพร้อมกับตัวโช้คแบบ Upside Down นะครับ สีทองเด่นเป็นสง่าและมาพร้อมกับเบรก Brembo และ twin disc คู่เลย แล้วก็ขึ้นมาอีกนิดนึงครับ บังโคลนจะเป็นบังโคลนทรงสั้นนะฮะ ให้สไตล์แบบรถแข่งนิดนึง แล้วก็ขยับขึ้นมาครับในส่วนของ fairing ครับ ตัวนี้จะเป็นทรงแบบ quarter fairing และมาพร้อมกับชุดไฟ LED แบบโปรเจคเตอร์นะ ขยับมาที่ riser ครับ ขนาด 6 นิ้ว พร้อมหน้าจอ TFT แบบ Touch Screen ครับ ในส่วนของแฮนด์เป็นแฮนด์ทรง Moto Style Bar พร้อมกระจกปลายแฮนด์ขยับมาในที่ของถังน้ำมันครับ มาพร้อมกับกราฟิกดีไซน์หัว war bonnet จากโรงงาน และในส่วนของเครื่องยนต์ Speed Plus 1250 เหมือนใน Scout ทุกตัวครับ แต่ตัวนี้จะพิเศษอย่างหนึ่งคือแรงม้าที่ให้มาจะเยอะที่สุดคือ 111 แรงม้า ซึ่งตัวปกติทั่วไปจะมีแค่ 105 แรงม้า มาพร้อมกับโลโก้แบบพิเศษนะครับดำแดง 1250 โลโก้หัว war bonnet แล้วก็ในส่วนของรุ่น 101 ดำแดง ขยับมาที่ในส่วนของท่อก็เป็น 2 ออก 1 สีดำ และในส่วนของเบาะครับ จะเป็นเบาะทรง solo seat พร้อมการเดินด้ายแบบพิเศษ ปั๊มโลโก้ Indian ตัวนี้ก็จะให้ด้านท้ายของเบาะมาเป็นทรงเหมือน cafe racer เล็กน้อยทำให้นั่งสบายขึ้นนะครับ ในส่วนของความพิเศษของโช้คหลังเป็นโช้คคู่ แต่ตัวนี้จะมีการแบบปรับแบบ full adjust ได้นะครับ เป็นมี sub tank เป็น piggyback ได้เลย ในส่วนของบังโคลนท้ายก็เป็นทรงสั้น และในส่วนของไฟท้ายครับเลี้ยวรีเบรกในตัว ความพิเศษของตัวนี้มีมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ traction control ABS โหมดการขับขี่ แล้วก็แรงม้าที่สูงที่สุดในบรรดาของ Scout Family ครับ และนี่คือทั้งหมดของ 101 Scout ครับ